สวัสดีค่ะ มีสุขฟาร์มค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมานะคะ แนะนำนะคะ หรือว่า บอกต่อนะ ว่าเผื่อมีใครแบบสนใจนะคะ อยากเลี้ยงหอยเชอรี่ในวงบ่อบ้างนะคะ อันนี้นะคะที่ดูอยู่นะคะ ก็จะเป็นบ่ออนุบาลนะคะ ที่เราเก็บไข่นะคะ เก็บไข่มาฟักนะทุกคน อันนี้เป็นบ่อแบบ เล็กๆนะคะ คือยังไม่ต้องให้อาหารเขานะคะ อันนี้ก็เป็นไข่ที่เรานำมาจาก นี่นะคะ บ่อเลี้ยงนะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์นะคะ พ่อแม่พันธุ์นะ เราก็สามารถ ทำแบบนี้แล้วก็ นะคะ เพื่อนๆก็ลอง เอาไม้นะคะ เสียบไว้แบบนี้ให้เขาขึ้นไข่นะคะ อันนั้นจะเป็นไข่ฟอนะคะ ก็เลยเอามาให้เขากินนะ ไข่มันไม่ฟัก นะ นี่นะคะ เขาก็จะขึ้นไข่ตามไม้นะคะ แต่ถ้าอากาศหนาวๆนี่ยังไงก็ไม่ไข่นะคะ แต่เมื่อคืนนี้ไข่เยอะมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นระบบน้ำนะคะทุกคน เราก็แค่เติมนะคะ แล้วก็ให้น้ำมันล้นออกไปนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เปิดก๊อก เราใช้ระบบท่อนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ระบบน้ำนะว่าทำไงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวนะ มันก็จะไม่นี่ค่ะ แล้วก็ต่อท่อด้านล่างนะคะ ต่อท่อด้านล่างนะทุกคน อันนี้เราก็ใส่เขาเรียกว่าอะไรอะตะข่ายฟ้าปิดรูไว้นะคะ กลัวหอยเล็กเราออกเนาะ เราก็ต้องทำแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ หอยเล็กนะคะ อันนี้เป็นตอนกลางวันมันยังไม่ค่อยขึ้นนะคะทุกคน อันนี้หอยเล็ก เดือนกว่านะคะ อันนี้เดือนกว่าเนาะ เดี๋ยวเราขุน อีกสักหน่อยนะคะ แล้วก็เตรียมเอาลงกระชังหรือเอาลงบ่อดินนะคะ อันนี้นะคะ โตสุดนะคะ นี่ถ้าตัวเล็กๆนะคะ สิ่งที่เขาจะกินได้นะทุกคน ดูอันนี้ใบผักกาดขาวนะคะ มันแข็ง เขาจะกินยากนะ จะทำให้น้ำเราเน่า อันนี้กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ดูสังเกตนะคะ จะกินได้แค่ใบ แต่ก้านน่ะ คือเขาจะเน่าแล้วนะ เราต้องเก็บออก ไปให้ตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่กินได้หมดนะ อันนี้กินได้นะ อันนี้กินได้ผักอ่อนๆนะคะ อันนี้เป็นผักกาดขาวนะคะ ที่เราเอาปลูกนะ แต่มันปลูกไม่หมด ก็เลยมาให้เขานะคะ นี่ก็จะเป็นแหน นะ นี่ คือหอยเชอรี่อ่ะเขาจะชอบไม่ชอบน้ำนิ่งนะทุกคน หอยเชอรี่เขาจะชอบ น้ำไหลนะคะ เขาจะไม่ชอบน้ำนิ่งนะ นี่นะคะ แต่ตรงข้ามกับหอยขมนะคะ คือหอยขมอ่ะ จะชอบน้ำนิ่ง อันนี้คือผักตบชวาเพิ่งมาให้วันนี้นะ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้น่าจะ เหลือน้อยๆแล้ว แล้วก็วันนี้จะให้เราให้อาหารแหนแดงนะคะ ให้แหนแดง แล้วก็ให้ผักตบไป คือตัวโตเนี่ย สักพักผักตบไม่เกิน2วันค่ะหมดที่เราให้ไปเนี่ย แหนแดงพรุ่งนี้เช้าก็หมดนะคะ นี่นะคะ เรายังไม่ได้เก็บ ไข่นะ แต่เก็บเอาแต่ไม้เล็กๆนะคะ เพื่อนๆสามารถหาแบบเนี้ย หาไม้ไผ่นะคะ เล็กๆ พอเขาไข่แล้วนะคะ เราก็เก็บไปไว้ที่บ่อฟักของเรานะคะ ไข่จะได้ไม่เสียหายนะคะ มาดูนะคะว่า เชอรี่ตัวโตสุดๆ ดูนะคะเพื่อนๆ คือเขาสามารถใหญ่ ดู พอดีมาเจอ อันนี้นะคะที่บางคนไม่ทราบนะว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย ตัวใหญ่คือตัวเมียนะทุกคน ตัวเล็กคือตัวผู้นะ โอ้อยาก เดี๋ยวขออนุญาตนะ <laughs> สงสารมันจังเลย ถ้ามันจะเอาออกมันก็ต้องเอาออก นี่นะคะ ตัวผู้อ่ะ ตรงฝามันจะหักงอๆนะ มันจะหักหัก ถ้าตัวเมียเนี่ย ตรงมันจะแบบยังไงอะ มันจะเหมือนจานนะคะ เหมือนจาน สวยๆ แต่ตัวผู้อ่ะ มันจะเป็น ฝามันจะหักหัก นี่ตัวเมีย ตัวเมีย นี่ตัวเมียนะคะ นี่ตัวเมียนะ เพื่อนๆท่านไหนที่สงสัย นี่ ดูตรงนี้นะคะ ดูขอบฝา ตัวเมียจะธรรมดา แต่ดูตัวผู้นะ นี่ ถ้าเชอรี่ไซส์ขวบนะคะ เขาจะ นี่ใหญ่มากเลยนะคะ นี่ ตัว นี่เห็นไหมคะ ต่างกันไหม ตรงฝาตรงเนี้ย เขาจะงอๆเข้าไป หักๆ นี่นะคะ ใครที่ ไม่ทราบว่าตัวผู้ตัวเมียเนาะ นี่นะคะ ดู หักใช่ไหมคะ งอๆเนาะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เชอรี่เขาสามารถโตได้แบบ โตกว่านี้ก็ได้นะทุกคน นี่นะคะ ที่เราเลี้ยงนะคะ ก็จะเป็น บ่อน้ำใส แต่ว่าเราใส่ดินนะ เพราะอะไร เพราะว่าดิน จะช่วยเวลาที่เขาหนาวนะคะ เขาจะลงไป ใช้ดินน่ะปรับอุณหภูมิ ไปซ่อนอยู่ดิน ไปหลีอยู่ดินเนาะ <laughs> เขาสิไปหลีอยู่ดินเนาะจ๊ะ นะคะ นี่เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นอาหารเสริม นี่สำหรับ ใครที่ หาผักอะไรไม่ได้ตัวเล็กๆมันกินยาก แล้วก็สามารถนี่นะคะ เป็นอาหารปลาดุกนะคะ เม็ดกลางก็ได้ เม็ดใหญ่ก็ได้แล้วแต่นะคะ นี่นะคะ เราก็ขุนเขานะคะ สักพักนะ เขาก็จะมา แบบจับเต็มเลยนะคะ นี่เราก็ให้เยอะนะ เพราะว่าเขาเยอะนะคะ ในบ่อนี้น่าจะเป็นหมื่นตัว ถ้าจะดูนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาอัปเดตนะคะ ตอนที่เขาขึ้นมาตอนกลางคืนนะทุกคน คือตอนกลางคืนนะเขาจะแบบ หอยจะเยอะมากนะคะ เขาจะขึ้นมานะ ตัวเล็กๆนะ คุณต้องหาอะไรให้เขาเกาะนะคะ เห็นไหม เขาจะขึ้นมาเหนือน้ำนะ เขาจะขึ้นตัวเล็กๆ เขาจะอยู่ ผิวน้ำนะทุกคน นี่นะคะ เราต้องมีพืชน้ำนะ ให้เขา แล้วก็น้ำก็คืออย่าเสียนะคะ ถ้าน้ำเสียนี่คือ สิ่งที่เราฟูมฟักมาคือ ตายหมดเลยนะคะ มันไม่ได้ผลอะ ถึงให้คุณลองใช้ระบบน้ำแบบเราได้นะ อันนี้เป็นบ่อไซส์ยังไม่โตนะคะนี่ เราสามารถให้เขาได้ อันนี้ก็ให้ อาทิตย์ละครั้ง พวกตัวเล็กนะคะ นี่ พ่อแม่พันธุ์ก็ให้บ้าง ให้เขาอาทิตย์ละครั้ง นะคะ น้ำใสนะทุกคน นี่นะคะ น้ำใสนะคะ เพราะว่า น้ำเขา จะแบบถ้าเราทำน้ำแบบนี้คือเหมือนไปเพิ่มออกซิเจนนะคะ ให้น้ำอะค่ะ นี่นะคะ เราก็สามารถเปิดนะ เปิดวาล์วเลย นี่ค่ะ เราต่อระบบน้ำนะคะ เปิดวาล์วแล้วก็ตรงรูตรงนี้นะคะ ใช้สว่านเจาะนะคะ ใช้หัวสว่านเจาะนะคะ แล้วแต่รูก็คือแล้วแต่คุณเลยว่า คุณจะเอารูเล็กรูใหญ่นะ นี่นะคะ แล้วก็เราก็เดินท่อนะคะ น้ำคือน้ำเรานะ แล้วก็ปล่อยลงบ่อดินด้านล่างนะคะ เพราะว่าเรามีบ่อดิน นะคะ แล้วก็เราก็จะเลี้ยงนะคะ แหนแดงนะ แหนแดงนะคะ ถ้าทุกคนซื้อมานะคะ แนะนำนะคะ อย่าเพิ่งไปให้หอยหมดนะคะ คุณต้องแยกไว้นะ ถ้าเราไปให้หมด คือมันหมดนะคะ ทุกคนเนี่ย ที่เรามาให้เนี่ย คือพรุ่งนี้เช้าก็หมดแล้วนะคะ แหนแดง ผักตบก็จะร่อยหรอแล้วนะคะ คือเราต้องมีเสบียงนะคะ แหนแดงนะคะ ผักตบ แล้วก็หาเอาตามหนองน้ำสาธารณะหรือถ้าใครไม่มีก็สั่งซื้อเอานะคะ มันมีเพื่อนเพื่อนเขาขายอยู่เนาะ ก็เราก็เอามาใส่ในแบบนั้นได้ หรือว่าใส่กะละมัง อะไรที่ให้เขาขยายพันธุ์ต่อไปได้นะคะ แต่ถ้าคุณอยู่ในบ่อเล็กอ่ะมันไม่เป็นไรนะ เขาไม่กินนะ แต่ว่าถ้าเอาไปในบ่อใหญ่เมื่อไหร่นี่ โอ้โหคุณมันไม่เหลือนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะสำหรับไม้ที่เราเอาไปปักไว้นะ พอเขาไข่แล้วเราก็จะเก็บมาใส่บ่อนี้นะคะ บ่อฟักเนาะ เพราะว่าถ้าเราเอาเก็บไว้อะ ถ้าเขา ขึ้นมาไข่อีกตัวอื่นก็จะมาทับไข่เขาแล้วมันก็จะไข่เสียหายนะคะ แล้วก็นี่นะคะ สามารถหาไม้เล็กๆ ไม้ไผ่เล็กๆมาใส่เยอะๆก็ได้นะ การ จำนวนหอยนะ แล้วแต่คุณเลยนะคะ ถ้าคุณมีหอยเยอะก็ใส่เยอะ แต่ว่าถ้าเราใส่เยอะคือน้ำเราต้องดูแลเป็นพิเศษ เพราะว่า คือหอยเชอรี่น่ะเขาจะชอบสะอาด แต่ว่าทำสกปรก คือเขาจะ ขี้เขาจะดำมากนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ที่กดไลค์กด Subscribe นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนนะ เดี๋ยวจะพลาดคลิปสำคัญสำคัญ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาอัพให้ดูนะ ทุกคนว่าเวลากลางคืนน่ะ เวลาที่หอยเขาขึ้นน่ะ เขาจะแบบเยอะขนาดไหนนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากแชร์ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ